สวัสดีครับ SunitJo นะฮะเดี๋ยว อยู่ที่ชุมชนหนองเบิดเช่นเดิมนะฮะเดี๋ยวจะให้ดูปลาชนิดหนึ่งฮะ มันจะเป็นปลาสวยงามนะครับ แบบ แต่ว่ามันติดอวนจมมานะฮะก็ทำให้เขาได้ ตายนะฮะแล้วก็ ก็ไม่ทิ้งนะก็เอาขึ้นมานะฮะ เนื้อ ก็ทานได้นะครับแต่ว่าไม่นิยมทานกันนะครับนี่ครับเป็นปลาแบบนี้ฮะ ตกลงชื่ออะไรเนี่ย ฮะ ฮะก็ประมาณว่าเป็นปลาสวยงามนะ เราถามว่าเป็นปลาหูช้างนะฮะ นี่ครับ นี่ครับปากใหญ่นะฮะ จะเป็นปลาที่อยู่ตามกองปลาลังนะฮะจริงๆแล้วปลาพวกนี้จะเป็นปลาอนุรักษ์นะฮะแต่ว่า SunitJo ก็พูดไม่ได้นะเพราะว่ามันเป็น เรื่องของชาวประมงนะฮะก็ ก็แต่ทำให้ชมนะครับบางท่านอาจจะเข้ามาชมแล้วหาว่า เออ ทำลายทรัพยากรธรรมชาติอะไรอย่างนี้นะแต่ว่านี่ครับ เป็นเรื่องของชาวประมงเขานะฮะSunitJo ก็ ถ่ายทอดให้ชมเฉยๆนะครับ <coughs> นี่ครับ
ไม่ได้ล็อกชื่อไว้อะ
สวยนะสวยมากครับ ก็จะเป็นลายนะครับลายสีน้ำเงินนะฮะสีน้ำเงินส้มๆนะครับ ตัวใหญ่นะครับประมาณครึ่งโลได้ฮะครึ่งโล โอเคนะครับSunitJoครับ ขอบคุณนะครับที่กดติดตามครับสวัสดีครับ